ปรับกันตรึมแท้ภาษาเขมรเป็นเนื้อไทย ร้องด้วยเสียงใสของน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์สะพ้ายปิ่นดีสม ครูกันตรึมชื่อดังแห่งอีสาน การแสดงชุดพิเศษรวมตัวลูกหลานแทนคำขอบคุณ ที่ครูต้นแบบได้รับเชิดชูเกียรติ เป็นบูรพศิลปิน ปี 2559 ยืนยันคุณค่าผลงานที่ศิลปินผู้จากไปส่งต่อถึงทายาท จากเอกสารลายมือเพลงกันตรึมที่ครูปิ่นดีสมเหลือทิ้งไว้ ก็ได้พลังลูกหลานประยุกต์ทำนองให้ร่วมสมัย ปรับเล่นได้หลายโอกาส จนพาวงดงมันรักกันตรึมคว้ารางวัลพระราชทาน ทั้งได้ทายาทรุ่นหลานเรียนเอกดุริยางคศิลป์ผสมกันตรึมกับดนตรีสากล สืบทอดมรดกอีสานสู่สังคมยุคใหม่
เสน่ห์ของกันตรึมสำหรับผมนะสำหรับตัวผมเลยผมว่าเข้าได้กับทุกดนตรีที่มีอยู่บนโลกเลยผมว่า มันเป็นเครื่องดนตรีที่แบบว่า กลองกันตรึม มีจำกัดเสียงแต่ว่าสามารถเล่นได้กับทุกทำนองที่แบบดนตรีสากลมีได้อย่างตัวผมเรียนเอกกีตาร์คลาสสิกเนี่ยครับ กีตาร์คลาสสิกนี่ถามว่า มันมีหลายเสียงหลายทำนองหลายคอร์ดเลยที่สามารถเข้ากับกันตรึมได้
พ่อบอกไว้ว่า ลูกไม่เป็น บอกกับสื่อตอนนั้นมีการสัมภาษณ์ของอสทตอนนี้เป็นทททนะครับว่าลูกไม่เป็นเลยแม้แต่คนเดียว เราแอบอ่านแล้วก็ เลย คิดว่าเราต้องทำปั๊บพ่อจะพูดว่า สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นก็เหมือนกับเป็นมรดกซึ่งพ่อไม่สามารถมีเป็นที่ดินเป็นที่นาให้แต่สิ่งที่ลูกมีนั่น ลูกสามารถที่จะเอาไปใช้ เป็นมรดกเป็นสมบัติที่ได้แต่อยู่ว่าที่เราจะใช้มันเป็นหรือเปล่า
ยกย่องศิลปินที่มีผลงานอันลือชามีประโยชน์ด้านวัฒนธรรม
แม้สืบทอดโดยสายเลือดแต่องค์ความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรมไม่น้อยถูกตัดตอน เพราะคนรุ่นหลังขาดแรงหนุน กระทรวงวัฒนธรรมจึงคัดเลือกศิลปินชั้นนำผู้จากไป 3 สาขา วรรณศิลป์ ทัศนศิลป์ และศิลปะการแสดง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้รับไม้ต่อ โดยบูรพศิลปินปี 2559 ได้รับการยกย่อง 241 คน
ส่วนใหญ่ ก็สิ้นชีวิตไปก่อนที่เราจะมีการประกาศศิลปินแห่งชาติ เพราะนั้นก็เป็นอะไรที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนชาวไทยว่า ในประเทศไทยเราเนี่ย ศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่ในทุกสาขาเนี่ยล้วนแต่ได้รับการสร้างสรรค์รังสรรค์ขึ้นจากศิลปินเหล่านี้ทั้งสิ้น
เราก็จะสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆ เพื่อหนึ่งรำให้เป็นรู้คุณค่าความเป็นมา ว่าอันนี้มันไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่าเขากำลังทำหน้าที่รักษามรดกของแผ่นดิน เพราะฉะนั้นบางทีเราใช้คำที่ค่อนข้าง แล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็ก แล้วก็ที่สอนอยู่นะคะ ก็จะอยู่ด้วยกันนานมาก เพราะว่าเขาไม่ได้รำแค่สวยแค่โชว์ แต่เขารู้สึกว่าเขากำลังทำหน้าที่ของเขาอยู่
สีสันการแสดงจากทายาทบูรพศิลปิน ยังมีคณะโนราเติม ที่ได้รุ่นเหลนโชว์ท่ารำตัวอ่อนที่ฝึกตั้งแต่ 3 ขวบ ลำตัดโดยทายาทแม่ประยูน และเสียงเพลงจากทายาทชนอนิมประสิทธิ์ และสิริยงยุทธนักร้องนักดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ มอบโชว์พิเศษพูดแทนความภูมิใจ